สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี FC Fanpage นะครับสอบถามข้อมูลกันเข้ามาพอสมควรเลยนะครับ เกี่ยวกับรถกระบะที่มีค่างวดตั้งแต่ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ย หาข้อมูลข่าวสารนำมารีวิวให้หน่อยว่ามันจะได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างแล้วก็ปีไหนบ้างนะครับสำหรับค่างวดนะครับตั้งแต่ 5,000 ถึง 6,000 บาท เพราะว่าหลังจากที่มันมีการปรับราคาลงนะครับจากไตรมาสแรกมาเนี่ยเรียกว่ามันก็ปรับลงมาพอสมควรเลยนะสำหรับรถกระบะนะครับรถเก๋งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับรถเก๋งนี่คือปรับลงเยอะมาก แต่กระบะนะครับก็ปรับลงมานิดหน่อยนะครับตั้งแต่แบรนด์หลักถึงแบรนด์รองเลย ดังนั้นนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ไปทำการหาข้อมูลมานะครับรวบรวมมานะครับว่ารถกระบะเนี่ยในปีใหม่ๆหน่อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่มันมีค่างวดไม่เกิน 6,000 บาทเนี่ยจะได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในคลิปได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับก็คือ Toyota Vigo นะครับในโฉมแคปยกสูงนะครับหรือว่า Prerunner นั่นเองนะครับก็จะได้ปีประมาณ 09 ถึง 11 ล่าสุดที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับนั่นก็เป็นราคาที่มีการปรับมาแล้วนะครับโดยราคาขายเนาะราคาตลาดตอนนี้นะครับโดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 300,000 บวกลบเท่านั้นเองจากเดิมนะครับที่เคยขายกันอยู่ประมาณ 300,000 ไปปลายๆนะครับถึง 300,000 กลางล่าสุดนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 300,000 บวกลบอย่างที่บอกไปอย่างถูกสุดที่เคยเจอก็ประมาณ 2829 แล้วก็อย่างราคาปกติก็ประมาณ 30 31นะครับจะไปถึง 32 เนาะสำหรับ Vigo Prerunner แคปยกสูงในรุ่นนี้สำหรับ Vigo นะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเครดิตดีเรื่องเงินดาวน์ไม่ต้องพูดถึงยกตัวอย่างนะครับอย่างคันล่าสุดที่ผมเพิ่งรีวิวไปโดยราคาขายอยู่ประมาณ 275,000 บาทถึง 280,000 อย่างคันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆนะครับไม่เกิน 6,000 อย่างแน่นอน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับรถกระบะค่างวดไม่เกิน 6,000 ครับสำหรับ Vigo Prerunner Cab ครับถัดมานะครับ D-Max ในโฉมปี 09 ถึง 11 นะครับหรือว่า D-Max Highlander Cab ยกสูงนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เลยตามตรงนะครับจากที่ผมรีวิวมาเนี่ย D-Max โฉมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับ Vigo นะครับเพราะว่าคนจะหันไป Vigo มากกว่าตรงที่ว่าถ้าในปี 09 ถึง 11 เนี่ย Vigo มันสามารถเปิดแคปได้แล้วนะครับแต่ D-Max เนี่ยจะเปิดแคปได้ก็ต่อเมื่อเป็นปี 2012 ดังนั้นนะครับถ้าในโฉมรุ่นปีเดียวกันเนี่ย 09 ถึง 11 เนี่ยคนจะนิยมไป Vigo มากกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึง D-Max เนี่ย ในโฉมนี้นะครับราคาค่อนข้างปรับลงมาพอสมควร โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ผมรีวิวนะครับได้โฉม 09 10 11 เนาะแคปยกสูงเนี่ยราคาขายนะครับราคาตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ผมเจอนะไม่ค่อยถึง 300,000 เท่าไหร่ ดังนั้นนะครับการที่ซื้อ D-Max ในโฉมนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับวีโก้ตรงที่ว่าเครดิตดีมันฟรีดาวน์ได้และจัดเงินเหลือได้ แต่ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ในราคาขายที่เป็นราคากลางช่วงนี้นะครับราคา 300,000 ลบเนี่ยก็ผ่อนไม่ถึง 6,000 อย่างแน่นอน มาต่อกันอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนั่นก็คือ Mazda นะครับในโฉม BT50 Pro สำหรับรุ่นนี้นะครับทางช่องตำรารถเนี่ยรีวิวไปค่อนข้างเยอะและบ่อยมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นรถแบรนด์รองที่มีกระแสนิยมพอสมควรนะใน ตลาดรถมือสองถ้าเป็นรถกระบะนะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควร เนื่องจากราคามันค่อนข้างที่จะถูกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับปีของเขาแล้วเนี่ยคือไม่ได้ปีใหม่มากๆนะฮะอย่างราคาไม่เกิน 300,000 บาทค่างวดไม่เกิน 6,000 เนี่ยเราจะได้ในโฉมตั้งแต่ปี 12 13 14 เลยนะครับก็ถ้าเอาชัวร์เลย 12 13 เนี่ยได้แน่นะครับค่างวดไม่เกิน 6,000 บาท แล้วก็จะได้สเปครถที่ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สมรรถนะไม่ได้แย่นะสำหรับ Mazda BT50 Pro นะครับส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยนะสำหรับรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเซนเซอร์ ID นะครับแล้วก็ท่อ ID รั่วแค่นี้เองนะครับนอกนั้นตัวรถก็สมรรถนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเทคโนโลยีในตัวรถเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงล่างนี่ดีมากๆเรียกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสำหรับกระบะแบรนด์รองไฟแนนซ์จัดเหลือด้วยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับก็ถ้าจัดแบบพอดีราคาตลาดขายในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะไม่ถึง 300,000 นะครับก็จะ ส่งค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับไม่เกิน 6,000 อย่างแน่นอนเนาะสำหรับ Mazda BT50 Pro ครับมาดูแบรนด์รองอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi นะครับในโฉม Titan Cab ยกสูงหรือว่า Titan Cab Plus นั่นเองสำหรับ Mitsubishi รุ่นนี้นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Mazda BT50 Pro อยู่ประมาณนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะตัวรถรวมไปถึงราคาขายที่เป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่ว่าทาง Mitsubishi เนี่ย ที่มีการปรับราคามาล่าสุดนะครับราคาก็จะถูกกว่าตัว Mazda BT50 Pro อยู่นิดหน่อยไม่มากนักนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ FC นะครับว่าจะชอบแบรนด์ไหนระหว่าง Mazda กับตัว Mitsubishi นะครับคือจริงๆเนี่ยสมรรถนะใกล้เคียงกันมากปัญหาจุกจิกเครื่องยนต์ก็น้อยนะครับก็จะมีปัญหาจุกจิกไปทางด้านอื่นมากกว่านะครับอย่าง Mazda เนี่ยก็เป็นพวกท่อ ID นะครับ Sensor ID อย่าง Mitsubishi ก็จะเป็นพวก EGR ที่มักจะขึ้นโค้ด error อยู่บ่อยๆนะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมองหารถที่ได้ปีใหม่ๆหน่อยนะครับอย่าง Mitsu Mazda เนี่ยผมมองว่าน่าซื้อนะครับได้ปีใหม่ราคาไม่แรงด้วยนะครับอย่าง Mitsubishi Titan ในโฉมเนี่ยนะครับก็ทางช่องก็จะกำลังจะมีรีวิวอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับตัว Titan ที่เป็นโฉมประมาณนี้นะครับปี 1011 1213 อะไรแถวๆนี้นะครับก็ราคาอย่างที่บอกไปนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้นะไม่เกิน 300,000 นะครับในโฉมพัดด้วยนะครับแคปยกสูงเนี่ยค่างวดก็ตามนี้เลยนะครับอยู่ใน rate ไม่เกิน 6,000 อย่างแน่นอนเนาะสำหรับ Mitsubishi Titan Cab ครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับมาดูอีกหนึ่งแบรนด์รองสำหรับนิสสันรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นแคปยกสูงราคาปัจจุบันนี้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครเป็น FC แบรนด์นี้อยู่นะครับรีบหาซื้อเลยนะฮะเนื่องจากว่ามันปรับราคาลงมาค่อนข้างถูกนะครับโดยปี 2013-14 เนี่ยผมเจอล่าสุดนะครับคือตอนนี้กำลังจะมีรีวิวด้วยนะครับก็อยู่ในช่วงคัดกรองนะครับว่าจะนำมาลงรีวิวได้ไหมนะครับกำลังพูดคุยต่อรองราคาแล้วก็ตรวจสอบนะครับสภาพรถครั้งสุดท้ายนะครับก่อนไปรีวิวว่ามันเหมาะสมไหมนะครับถ้าจะเอามารีวิว แต่เบื้องต้นมีให้เลือกแน่นอนนะครับหลายคันเลยทีเดียวเนาะราคานะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณ 300,000 ลบได้ปีใหม่ๆเลยนะ13 14 ในโฉมแคปยกสูงเนี่ยนะครับถ้าใครเป็น FC อย่างที่ผมบอกนะครับน่าซื้อมาใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่ว่าราคาไม่แรงแล้วนะครับแล้วก็สมรรถนะค่อนข้างโอเคเลยนะครับช่วงล่างนะครับแชสซี นะครับอึดมากๆอะโช้คอัพอะไรเงี้ยนะครับพวกปีกนกอะไรเงี้ยค่อนข้างอึดเนาะสำหรับนาวาร่าโฉมนี้ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับไม่มีความจุกจิกใดๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รองนะครับที่น่าใช้มากๆ แล้วก็ค่างวดนะครับไม่ถึง 6,000 อย่างแน่นอนอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆถึง 5,000 ปลายนะครับก็อยู่ที่ปีรุ่นย่อยอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะอยู่ในรุ่นย่อยไหนปีไหนเท่านั้นเองนะสุดท้ายเลยนะครับของคลิปนี้ก็มัดรวมมาเลยละกันเนาะกับเชฟโรเลตแล้วก็ Ford Ranger นะครับ พูดถึงเชฟก่อนนะครับสำหรับเชฟโรเลตนะครับในโฉมปี 12 13 14 จนไปถึง 15 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง 2.5 โคโลราโดนะครับหรือว่าจะเป็น 2.8 นะครับราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า โอ้โห แสนจะถูกล่าสุดนะครับผมไปเจอตัวแคปยกสูงมานะครับปี 2014 ราคา 260,000 270,000 เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าถูกมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยยัง 300,000 กว่าๆอยู่เลยอะนะฮะมาปีนี้นะครับไตรมาส2เนี่ยนะครับราคาของเชฟโรเลตปรับลงมาโหหนักหน่วงมาก เนื่องจากนะครับไฟแนนซ์จัดค่อนข้างน้อย แล้วก็ยอดจัดนะครับมันได้น้อยจริง ๆ แล้วก็ทำให้เงินดาวน์เนี่ยมันต้องใช้แบบค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อย่างตัว 2013 ผมเจอ 1 เคสนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าของขายอยู่ 270,000นะครับเมื่อปลายปีเนาะ275,000 บาทนะครับก็มีการจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้แค่ 250,000นะครับดาว 25,000เนี่ยนะครับเงินดาวขนาดนี้ผมมองว่าสูงนะสำหรับเขาเรียกว่าบังคับดาวนะครับไม่ใช่ว่าแบบสมัครใจดาวนะอันนี้คือบังคับดาว ดังนั้นนะครับใครที่จะเล่นเชฟโรเลตเนี่ยต้องเตรียมเงินดาวไว้พอสมควรเลย คืออย่างแน่ๆนะครับต้องมี 4-5 หมื่นนะครับสำหรับใครที่มองหาเชฟเอาไว้ใช้นะครับแต่ก็เป็นข้อดีนะถ้าเราดาวขนาดนั้นเนี่ยยอดกู้ก็จะน้อยนะครับก็ทำให้ค่างวดต่อเดือนเนี่ยถูกลงไปด้วยนะครับอย่างเคสที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ยก็คือยกตัวอย่างไปเนี่ย ส่งเดือนละประมาณ 4,000 ต้นๆเท่านั้นเอง 4,000 กลางๆเนาะไม่เกินนั้นนะครับก็ถือว่าน่าใช้งานนะครับแต่ถ้าใครมองหาเนี่ยเป็นเงินสดผมมองว่าเชฟโรเลตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับเนื่องจากราคาถูกและได้ปีใหม่ แต่แนะนำนะครับถ้าหลีกเลี่ยงการจัดไฟแนนซ์ได้ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปเลยเนื่องจากมันใช้เงินดาวน์สูง แต่ปัญหาตัวรถเนี่ยจากที่รีวิวมาก็ไม่ค่อยเจอนะที่มันจะมีปัญหาจุกจิกอะไรมากมาย ถือว่าเป็นรถแบรนด์รองแล้วกันนะพร้อมใช้อีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับสำหรับเชฟโรเลตมาดูทางด้าน Ford กันบ้างนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับในโฉม Wildtrak หรือว่าแคปยกสูงเนี่ยไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ปี 2010 2011 2012 นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ราคาถูกลงมากนะครับเหลือประมาณ 200,000 กลาง บางคันผมเจอ 23 24 เท่านั้นเองนะจากปีที่แล้วขายกัน 2 ปลายๆล่าสุดนะครับ2กลางนะครับบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเอง และข้อดีของ Ford Ranger ในโฉมนี้นะครับคือคุณจะใช้เงินดาวน์น้อยกว่าเชฟอยู่ประมาณนึงนะครับเนื่องจากไฟแนนซ์เนี่ยยอดจัดมันยังพอได้อยู่นะสำหรับ Ford Ranger ในโฉมนี้ ถ้าเป็นปี 13-14 นะครับตอนนี้ราคามันยังไม่นิ่งนะครับเอาไว้นิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำสกู๊ปแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งเพราะว่า Ford ถ้าเป็นในโฉมเนี่ยนะครับเป็น Wildtrak เนี่ยแคปยกสูงผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเล่นบอกได้เลยว่าช่วงล่างนะครับใกล้เคียงกับรถเก๋งมากๆขับดีจริงๆนะสำหรับ Ford Ranger ดังนั้นนะครับใครที่เป็น FC แบรนด์นี้นะครับสามารถซื้อได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรนะครับอะไรเพียบนะครับสามารถซ่อมได้ทั่วไปเลยตอนนี้นะครับช่างเก่งๆประเทศไทยเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ Ford Ranger สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกับคอนเทนต์รถกระบะ แคปยกสูงนะครับค่างวดไม่เกิน 6,000 บาทตั้งแต่ 5,000 ถึง 6,000 บาทเนาะอยู่แถวๆนี้ทางช่องตำรารถนะครับก็จะมีรีวิวแบบเดียวๆเจาะทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota อย่างที่บอกไปนะครับจนไปถึงสุดท้ายเลยอย่าง Ford Ranger นะครับก็ 7 แบรนด์นะครับจะมีรีวิวเร็วๆนี้เป็นรายคันอย่างแน่นอนนะครับถ้าไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยละกันนะครับจะได้เห็นคลิปของทางช่องตำรารถโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ